วัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะวันนี้ช่องน้องละพีนะคะพี่ๆมาใน EP 114 แล้วนะคะพี่ๆนะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้ใหม่นะคะพี่ๆนะโปรโมชั่นใหม่วันนี้นะคะพี่ๆ300 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆฟังไม่ผิดเลยนะคะ300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆพิเศษยิ่งกว่านี้นะคะก็คือ4รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะย้ำนะคะพี่ๆว่า4รายการ 1,000 บาทส่งให้ฟรีส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะโปรโมชั่นวันนี้นะคะพี่ๆพิเศษมากๆเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ วันนี้มีมาให้เลือกชมหลากหลายรายการเลยนะคะพี่ๆและก็โปรโมชั่นดีด้วยนะคะพี่ๆนะ4รายการ 1,000 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะคะและที่สำคัญนะคะพี่ๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะเพราะโปรโมชั่นดีๆนะคะพี่ๆจะมีเข้ามาให้พี่ๆรับชมเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆวันนี้พิเศษมากเลยนะคะพี่ๆนะ300 บาททุกรายการนะคะแถมส่งฟรีส่งด่วนให้ด้วยนะคะพี่ๆนะและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ4รายการได้ถึง 1,000 4รายการ 1,000 บาทเลยนะคะพี่ๆได้ถึง4รายการเลยนะคะในราคา 1,000 บาทนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่1นะคะพี่ๆนะ รายการที่1นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาททุกรายการเลยนะคะจะส่งฟรีจะส่งด่วนนะคะ โปรพิเศษเลยนะคะพี่ๆ 1,000 บาทได้ถึง4รายการเลยนะคะพี่ๆเลือกกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่2นะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะพระบ้านๆพระตามหาทุกรายการเลยนะพี่ๆสวยๆเก่าๆทุกรายการเลยนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบโทรมาปิดกันได้เลยนะคะพี่ๆนะ EP นี้เป็น EP 114นะคะพี่ๆ114นะคะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันด้วยนะคะไปกันที่รายการที่3นะคะพี่ๆนะ รายการที่3เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้นะคะพี่ๆช่องน้องละพีจะมาจัดโปรโมชั่นให้ดีๆเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่4เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4นะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพระบ้านๆพระตามหานะคะพี่ๆนะ นี่นะคะหน้าหลังประมาณนี้เลยเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะพระปิดตารายการที่4นะคะ ไปกันต่อรายการที่5เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ300 บาทจัดส่งฟรีจัดส่งด่วนนะคะพี่ๆ 1,000 บาทนะคะโปรโมชั่น 1,000 บาทได้ถึง4รายการคุ้มๆเลยนะคะพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะวันนี้มีมาให้ชมมากกว่า40รายการพี่ๆสามารถเลือกชมกันได้เลยนะคะไปกันที่รายการที่4นะคะพี่ๆขอไปค่ะรายการที่6ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่6นะคะพี่ๆนะ จัดโปรโมชั่นนะคะพี่ๆคุ้มกว่าเมื่อวานนะคะพี่ๆนะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะพี่ๆคุ้มๆเลยนะคะ 1,000 บาทได้ถึง4รายการเลยนะคะพี่ๆถ้ารายการเดียว300บาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆแต่ก็ไม่คุ้มเท่า4รายการ 1,000 นะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะรายการที่7นะคะ ไปกันต่อรายการที่8เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8นะคะพี่ๆเรียมกรอบพลาสติกสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่8นะคะถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะแจ้งชื่อช่องแจ้งชื่อรายการแจ้งชื่อ EP กันได้เลยนะคะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่9พระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่9พระสมเด็จนะคะพี่ๆ300 บาทจะส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนแบบ EMS กันเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆโปรโมชั่นวันนี้คุ้มๆเลยนะคะพี่ๆ 1,000 บาทได้ถึง4รายการเลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆสามารถใช้โปรโมชั่นกันได้เลยนะคะพี่ๆเลือกให้ครบ4รายการเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะพี่ๆเป็นพระผงสุพรรณนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่11นะคะ ไปกันต่อรายการที่12เลยนะคะพี่ๆบางรายการน้องและพี่อาจจะไม่ได้แจ้งชื่อนะคะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะรายการนี้เป็นรายการที่12นะคะ ไปกันต่อรายการที่13นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่13นะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่13นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกคลิปทุกวิดีโอกันเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่14นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่14นะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆเลยนะคะวันนี้ พิเศษกว่า EP อื่นๆเลยนะคะพี่ๆนะ4รายการ 1,000 นะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่15นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่15นะคะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่15นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 16 นะคะพี่ๆรายการไหนไม่ชัดนะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆนะแจ้งหมายเลข EP หมายเลขรายการนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆของรายการที่ 16 นะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะพี่ๆเป็นโปรโมชั่นวันที่ 6 มีนาคมนะคะ 6 มีนาคมนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 17 เลยนะคะพี่ๆนะ จัดส่งพัสดุให้ทุกวันนะคะพี่ๆยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินนะคะน้องจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนเลยนะ พี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะ ไปกันที่รายการที่ 18 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะรายการนี้นะรายการที่ 18 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 19 นะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 19 นะคะ300 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆคุ้มไปกว่านั้นนะคะก็คือโปรโมชั่นนะคะพี่ๆ 1,000 บาท 4 รายการนะคะ4 รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆมีมาให้เลือกชมหลากหลายรายการเลยนะคะเข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะคะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนก็สามารถโทรเข้ามาบอกก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ 20 เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะรายการที่ 20 นะคะ ไปกันที่รายการที่ 21 นะคะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะ พระบ้านๆพระตามหาพระเก่าๆเลยนะคะพี่ๆช่องน้องละพีเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 22 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 22 นะคะพระนางพญานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเก่าๆทุกองค์เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 22 นะคะ จัดโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆเลยนะคะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้นะคะพี่ๆนะจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆมาให้พี่ๆเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ 25 เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปที่รายการที่25ขอไปค่ะพี่รายการนี้เป็นรายการที่24นะคะเหรียญรายการนี้เป็นรายการที่24นะคะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่25นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่25นะคะพี่ๆเรียมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่25เลยนะคะพี่ๆนะ จัดโปรพิเศษจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะเข้ามาใช้โปรโมชั่นกันที่ช่องน้องละพีกันได้เลยนะคะพี่ๆนะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะพี่ๆแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆว่าชอบโปรโมชั่นไหนนะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่26นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่26นะคะ โปรโมชั่นของ EP นี้นะคะพี่ๆก็คือที่แจ้งไปเลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการเดียว300บาทจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่27นะคะ รายการที่27นะคะพี่ๆเป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญารายการที่27นะคะ ไปกันต่อรายการที่28นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่28นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่28นะคะ ไปกันที่รายการที่29ได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่29นะคะพี่เรียมกรอบพลาสติกแบบนี้พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่เรียมกรอบพลาสติกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่29นะคะถ้าใครชอบนะ ไปกันต่อรายการที่30นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่30นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆนะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะพี่ๆ4รายการ 1,000 บาทพี่ๆสามารถเลือกกันได้เลยนะคะ เลือกกันได้4รายการเลยนะคะพี่ๆแล้วก็แจ้งหมายเลขหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ไปกันที่รายการที่31เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่31เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ ไปกันที่รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆพระซุ้มกอรายการนี้นะคะรายการที่32นะคะ ไปกันที่รายการที่33เลยนะคะรายการที่33เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆนะ จัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนเลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่34นะคะพี่ๆเป็นเต่านะคะ รายการที่34นะคะพี่ๆรายการนี้เลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ 35 เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 35 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเก่าๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะพี่ๆนะเป็นรายการที่ 35 นะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะที่ชอบพระเครื่องนะคะพี่ๆนะที่ชอบพระบ้านๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อกันไปด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่ 36 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 36 นะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะถ้าใครชอบนะคะรายการนี้รายการที่ 36 เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 37 นะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ 37 นะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญรายการที่ 37 นะคะ ไปกันต่อกับรายการที่ 38 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 38 นะคะพี่ๆบางรายการน้องไม่ได้แจ้งชื่อต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆนะ พี่ๆต้องแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการทุกครั้งนะคะพี่ๆนะเพื่อที่จะได้ไม่สับสน EP นะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ 39 เลยนะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ 39 นะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ 39 นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะพี่ๆนะที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะพี่ๆนะหรือจะแอดไลน์เพื่อเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรที่เบอร์โทรศัพท์กันได้เลยนะคะพี่ๆนะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะช่องทางการติดต่อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสามารถแคปหน้าจอหรือจดเบอร์กันไว้ได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 40 นะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 40 นะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบพลาสติกใสสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ได้ไปคือคุ้มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆ300 บาทจะส่งฟรีจะส่งด่วนนะคะพี่ๆนะแถมโปรโมชั่นให้อีกนะคะพี่ๆ4รายการ 1,000 บาทเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่ 41 นะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 41 นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ 41 นะ ไปกันต่อรายการที่ 42 นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ รายการไหนไม่ชัดก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมกันได้นะคะ EP นี้เป็น EP 114 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆต้องขออภัยที่สะท้อนด้วยนะคะ บางรายการมันจะสะท้อนหน่อยนะคะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ไปกันที่รายการที่ 44 นะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระเก่าไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 44 นะคะพี่ๆพระเก่าๆพระบ้านๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 44 นะ ไปกันที่รายการที่ 35 นะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 35 นะคะพี่ๆนะ อย่าลืมนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เลยนะคะพี่ๆช่องน้องและพี่จะย้ำเสมอนะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพราะจะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้พี่ๆเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่ 46 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 47 เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 47 นะคะพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 47 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 48 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 48 นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเข้ามาใช้โปรโมชั่นกันนะคะพี่ๆนะเลือกให้ครบ4รายการนะคะพี่ๆจะได้คุ้มๆเลยนะคะพี่ๆแถมส่งฟรีส่งด่วนให้อีกนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ 49 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 49 นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 50 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 50 นะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 50 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 51 นะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 51 นะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้นะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ 52 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 52 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 53 นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 53 นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 53 นะคะพี่ๆองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ เป็นรายการที่ 53 นะคะ ไปกันต่อรายการที่54นะคะ รายการที่54นะคะพี่ๆเป็นเหรียญพระมงคลนะคะพี่ นี่นะคะพี่ๆนะประมาณนี้เลยนะคะเก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่55นะคะรายการที่55นะคะพี่ๆเป็นพระนางพญานะคะ เห็นนะคะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันที่รายการที่56นะคะพี่ๆนะ รายการที่56นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปกันต่อรายการที่57เลยนะคะรายการที่57เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่57นะคะ ไปกันต่อรายการที่58แล้วนะคะพี่ๆนะวันนี้มีมา มีประมาณ60รายการนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่58นะคะเป็นพระซุ้มกอรายการที่58นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะถ้าใครชื่นชอบรายการนี้เป็นรายการที่58นะคะ ไปกันต่อรายการที่59เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่59นะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะรายการที่59นะคะ ไปกันที่รายการที่60นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่60นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่60นะคะพี่ๆนะ แถมให้อีกองค์นะคะพี่ๆนะ แถมให้อีกองค์เป็นรายการที่61นะคะพี่ๆเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการนี้เลยนะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่61นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆหลากหลายรายการให้พี่ๆเลือกชมเลยนะคะถูกใจรายการไหนก็รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 กันก็ได้นะคะที่สำคัญนะคะพี่ๆช่องน้องละพีนะคะฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นวันนี้นะคะพี่ๆก็คือ300 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะพิเศษมากไปกว่านี้นะคะพี่ๆก็คือ4รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆ 1,000 บาทได้ถึง4รายการเลยนะคะพี่ๆเข้ามาใช้โปรโมชั่นด้วย เข้ามาใช้โปรโมชั่นกันดีๆ เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆไว้พบโปรโมชั่นวันพรุ่งนี้อีกนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ